วันนี้พี่ดึกเราเอาเรื่องของ นักข่าวก่อนเนาะ
ครับ
ก็ดูเหมือนว่าก็จะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ เราเองซึ่งเป็นสื่อมวลชนนะครับคนที่ทำงานในสื่อมวลชนหลายคนก็มีข้อสังเกตมีคำถามมากมายก่อนจะไปคุยเนี่ยผมขอดูสถานการณ์ล่าสุดก่อนเพราะว่าวันนี้เนี่ยล่าสุดนะครับทาง
ครับ
ศาลเองเนี่ยนะครับเขาให้ประกันตัว2คนนะครับก็คือคุณณัฐพลเมฆโสพลผู้สื่อข่าวประชาไทแล้วก็อีกคนหนึ่งคือคุณณัฐพล ชื่อเดียวกันนี่แหละฮะพันพงษานนท์ท่านนี้เป็นช่างภาพอิสระนะครับหลังจากที่ถูกเจ้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ยแสดงหมายจับเมื่อวานนี้ในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนทำให้โบราณสถานเสียหายจากการขีดเขียนข้อความนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมีความพยายามในการนำตัวมาขอศาลฝากขังนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยทางทนายความก็ขอยื่นประกันตัวนะครับแล้วก็ศาลก็ให้ประกันตัวทั้งสอง วางเงินคนละ 35,000 บาทนะครับก็ไม่มีเงื่อนไขอื่นซึ่งหลังการประกันตัวเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับคุณณัฐพลพันพงษานนท์เนี่ยบอกว่า คือกรณีที่ตำรวจเนี่ยพยายามบอกว่าสิ่งที่สองคนนี้ไปทำเนี่ยเป็นการเตรียมการก่อนจะมาเป็นผู้สนับสนุนเนี่ยก่อนหน้านั้น1วันเนี่ยคุณณัฐพลพยายามจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นคือเป็นการแสดงกิจกรรมยืนหยุดขังหน้าศาลฎีกา แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่ามันเป็นวันก่อนเกิดเหตุหรือเปล่าตัวเองไปถ่ายงานยืนหยุดขังที่ศาลฎีกาก็พูดคุยกับแหล่งข่าวเป็นปกตินะได้รู้ก่อนทำกิจกรรม10นาทีตัวเองมั่นใจว่าไปรายงานสถานการณ์ไปสังเกตการณ์ไม่ได้ขัดขวางเจ้าหน้าที่แล้วก็วางตัวว่าเป็นคนทำงานชัดเจนว่ามาทำงาน ขณะที่ คุณณัฐพลเมฆโสพลอีกท่านหนึ่งก็ยืนยันว่าไปทำข่าวเหมือนกันไม่ได้ไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรมเหมือนการแจ้งหมายให้ไปทำข่าวเราก็มีหมายเลือกว่าทำหรือไม่ทำก็ได้แต่ยืนยันว่าวันนั้นไปทำข่าวไม่ได้ไปส่งเสริมหรือสนับสนุนอะไรใดๆแล้วทั้งสองคนก็ยืนยันนะครับว่าทำงานเหมือนเดิมฮะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เจอได้ในที่ชุมนุมที่เวลามีการจัดงานทีนี้เนี่ย ที่ทั้งสองคนเขาพยายามที่จะบอกว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยเขาไปทำข่าวจริงๆเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะตำรวจครับพี่ถึกตำรวจเนี่ยวันนี้เนี่ยตำรวจ
กล้องวงจรปิด
เขาไปเอากล้องวงจรปิดฮะคือเขาบอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ย ในที่เกิดเหตุเนี่ย พบว่ามีผู้เกี่ยวข้องและอยู่ร่วมกับ นางสาวหยกนายสายน้ำก็คือนายณัฐพลเมฆโสพลและนายณัฐพลพันพงษานนท์คือสองคนนี้ไปอยู่ในที่เกิดเหตุ และยืนล้อมรอบจุดเกิดเหตุเพื่อถ่ายภาพขณะเกิดเหตุ ตำรวจบอกว่ายังเป็นการให้กำลังใจผู้ลงมือกระทำผิดและเป็นการเฝ้าระวังสังเกตการระงับยับยั้งการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ การเข้ามาช่วยเหลือขัดขวางการจับกุมก่อให้เกิดความวุ่นวายในขณะจับกุมแล้วก็เข้ามารุมกดดันให้ปล่อยตัวผู้ต้องหา นะครับตำรวจบอกจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยก่อนเกิดเหตุ1วันคือ27มีนาในช่วง6โมงเย็นก็พบว่า นะมีการไปพบกันที่หน้าศาลฎีกา กับหลายคนในนั้นก็มีนายณัฐพลเมฆโสพลกับนายณัฐพลพันพงษานนท์ร่วมอยู่ด้วย จากพยานหลักฐานตำรวจจึงถือว่าทั้งสองคนเนี่ยร่วมกระทำผิดด้วย นี่คือ พยานหลักฐานฝั่งตำรวจที่เขาเอากล้องวงจรปิดแล้วก็บอกว่าเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันมีการเตรียมการก่อน1วัน และ วันที่มีการกระทำการไปพ่นกำแพงวัดพระแก้วเนี่ย ก็เหมือนจะเป็นผู้ไปสนับสนุนเหมือนจะไปขัดขวางตำรวจในการจับกุมหลายๆอย่างที่ตำรวจพยายามที่ จะมองนะครับอ่ะอันนี้เอาว่าสถานการณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวแต่ละความเห็นเนี่ยจะว่ายังไงเดี๋ยวมาต่อกันพี่ถึกมองเรื่องนี้ยังไง
อันดับแรกที่สุดก็คือว่า วันนั้นน่ะมันยืนหยุดขังที่ศาลฎีกา มีคนตั้งเยอะแยะ
ใช่ อันนี้ข้อมูลตรงกัน
ใช่ ก็มีคนตั้งเยอะแยะก็ภาพมันเห็นอยู่นี่ ป้ายหน้าศาลฎีกา
ครับ
แล้วก็เวลาที่มันมีคนอยู่เยอะแยะเนี่ยคุณจะบอกว่าสมคบกันหมดไหมทีนี้อันเนี้ยในแง่เนี้ยมันบางคนคนนอกอาจจะรู้สึกว่ามันสุ่มเสี่ยงหรือเปล่าแต่ว่า คือเขาเป็นนักข่าวภาคประชาชน
อืม
ใช่ไหมเขาเป็นนักข่าวที่ตามทำข่าวม็อบอยู่ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็เรื่องแต่อย่างเรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องอะไรต่างๆหลายๆที่เขาก็ไปต่างจังหวัดก็ไปอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การทำข่าวพวกเนี้ยเขาตามทำข่าวอยู่แล้ว พวกกลุ่มของหยกเนี่ย
อืม
อาจจะแจ้งหมายให้เขาใช่ไหมพอแจ้งหมายให้เขาแล้วเนี่ยกลุ่มอื่นคนอื่นอาจจะไม่ได้ไป เขาไป แต่ทีนี้คำถามก็คือว่าไปแล้ว
อืม
เขาได้ทำเกินหน้าที่นักข่าวปะ มันคืออะไรคือการสนับสนุน ตะโกนบอกอะไรแบบพ่นสีเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ คือถ้าเขาถ่ายภาพเขาทำข่าวอะไรต่างๆเนี่ยเขาคุยแล้วก็แบบว่า
อืม
ถ่ายทอดว่าตกลงเนี่ยมีความคิดยังไงอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหม
ครับ
นี่มันเป็นเรื่องการทำข่าวชัดๆนะครับ แล้วถ้าพูดถึงว่าไปช่วยขัดขวางอะไรต่างๆเนี่ยผมจำได้ว่าวันนั้นมันมีเหตุเพราะว่า
อืม
มันมีเรื่องอุ้มตัวหยกใช่ป่ะ
อืม
ซึ่งมันมีวิวาทะกันตอนอุ้มตัวหยกผมไม่แน่ใจอันนี้แต่ผมคิดว่า ถ้านักข่าวเขาไปเจรจากับตำรวจบอกเฮ้ยนี่มันคนละเรื่องกันแล้วนะคุณอุ้มตัวหยกอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ มันคนละเรื่องกันแล้วอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ขัดขวางนะเขาไม่ได้ใช้กำลังนะคือเวลาที่มันเกิดเหตุขึ้น <coughs> แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยใช่ไหม
ครับ
เขาเห็นว่าตำรวจจะทำไม่ถูกเขาไปพูดคุยได้นะเขาไม่ได้ใช้กำลังนี่ใช่ไหม
อืม
เขาไม่ได้ใช้กำลังไม่ได้เข้าไปต่อยตีขัดขวางตำรวจเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็มีหน้าที่ที่จะเป็นคนกลางได้
อืม
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่ว่า คล้ายๆจะบอกว่านักข่าวก็คือรอฟังคำแถลงใช่ไหม
อ่า
ไปยืนรอคำเอาเขาแถลงเสร็จเราก็กลับบ้านอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
ไอ้เรื่องประเภทแบบนี้เราไม่สนใจเราไม่ทำ
ครับ
มาอะไรเงี้ย เราทำเรื่องเฉพาะเรื่อง อันนี้มีไปแค่สองคนไม่ถือว่าเป็นนักข่าวมันไม่ใช่อ่ะ
อืม อืม
คือการทำข่าวมันก็คืออย่างเงี้ยโดยเฉพาะไอ้การทำข่าวของกลุ่มสื่ออิสระในช่วงหลังนะฮะตั้งแต่มีม็อบมีอะไรมาเนี่ยก็คือ เขาก็ทำข่าวเพื่อให้มันเป็นประจักษ์พยานแล้วก็ได้หลายครั้งเนี่ยเราก็เห็นพยาน หลักฐานเรื่องการ รุมทำร้ายเรื่องต่างๆหรือการทำหน้าที่เกินกว่าเหตุของตำรวจในช่วงม็อบ63 64ใช่ไหมฮะอันเนี้ยมันก็เห็นเพราะเขาเป็นพยานแล้วก็เป็นพยานให้เห็นว่า มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ซึ่งตำรวจก็จะไม่พอใจมานานแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะอันเนี้ย
อืม
ซึ่งตำรวจก็จะไม่พอใจสื่ออิสระสื่อที่ทำข่าวแบบนี้มาตั้งนานแล้ว คำถามก็คือว่ามันมีสองสามประเด็นคือว่า มันมีอีกประเด็นก็คือว่าหมายจับนี่มันออกมาตั้งนานแล้ว
อืม
ตามข่าวประชาไทยวันไหนหมายจับออกมานานแล้วนะ
ฮะ
แต่ไม
เพิ่งไปจับเมื่อวาน่
จับเพิ่งมาจับเมื่อวาน
อืม
แล้วก็ไปจับพร้อมกับสายน้ำด้วยสายน้ำก็โดนข้อหาเดียวกัน
สนับสนุน
สายน้ำนี่ก็ทำกิจกรรมมาตั้งนาน หลังจากเหตุเรื่องนี้เหตุการณ์เรื่องนี้ ที่พ่นกำแพงเนี่ย
ครับ
เขาก็ทำเรื่องอื่นมาตั้งเยอะแยะคุณก็ไม่เคยเห็น แสดงหมายจับออกมาเลย ใครมันมีจุดประสงค์ทางการเมืองอะไรในเรื่องช่วงนี้
อืม
พอมีเรื่องตะวันปุ๊บใช่ไหมฮะ มีการกล่าวหามีเรื่องหลังมีขบวนการอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็เนี่ยคือ ก็ไม่ออกหมายจับเอาหมายจับเรื่องนี้หมายจับมีมาตั้งนานแล้วอยู่ๆนักข่าวประชาไทยนักข่าวอิสระสองคนเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเลยนะ
อืม ครับ
ไม่รู้เรื่องเลยเอ้า
เหตุการณ์มันปีนึงแล้วอะใช่ไหมเออ
ไม่คือ โทษมันไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดที่จะต้องแบบหัวจะหลบหนีออกหมายจับทันทีเขาขอออกหมายเรียกมาไปแจ้งข้อกล่าวหาก่อนก็ได้
เพราะมีคนตั้งประเด็นนี้เหมือนกันอืม
แล้วทำไมต้องออกหมายจับใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไปขอหมายจับอ่ะ ขอตั้งนานแล้วด้วย
อืม
ขอกับระดับรองอธิบดีศาลอาญาเนี่ยแล้วแต่ขอมาถือไว้เฉยๆทำไมคุณไม่จับอ่ะ
อ่า
อันนี้มันน่าสงสัยมากว่าทำไมคุณงับมาตอนนี้
ครับ อืม
งับในสถานการณ์ที่คุณจะเหมือนกับต้องการจะทำอะไรอ่ะ
ครับ คือพี่ถึกตั้งข้อสังเกต
ใช่
ว่าช่วงเวลามันผิดปกติ
ช่วงเวลาที่เอามาใช้มันผิดปกติ
อืม
นี่ยังมีหมายจับแช่อยู่อีกสักพันไหม ฮะ
เออไม่จะขุดมาหรือเปล่าใช่ไหม
อันนี้มันละเมิดสิทธินะ
เออ
งานที่คุณถือหมายจับไว้แล้วก็ไม่แจ้งให้ทราบไม่เขารู้ตัวอะไรเลยอย่างเงี้ย เหมือนนึกถึงไอ้คนที่ไปจะบินไปเมืองนอกว่ะ
อืม อ่า
ที่เพิ่งไปรู้ตัวที่ตม.
ที่สนามบิน
ว่าเอามีหมายจับหมิ่นคุณธรรมนัสอยู่อะไรเงี้ย
เออ
อันนั้นคือละเมิดสิทธินะ
ครับ
คือคุณต้องแจ้งให้เขารู้ไง อย่างน้อยก็คือแจ้งเขาไปมอบตัวอะไรต่างๆเนี่ยแล้วทำไมคุณไม่ทำอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
ใช่ไหม อันเนี้ยประเด็นที่มันน่าสนใจก็คือเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะเรื่องที่แบบว่า ทำไมถึงแบบว่านักข่าวไปทำข่าวแล้ว เอาผิดเขา
กลายเป็นผู้สนับสนุน
เอาผิดเขาว่าเป็นผู้สนับสนุนพฤติกรรมของการทำข่าวเนี่ย เขาอาจจะรู้จักอาจจะอะไรต่างๆเนี่ยแต่มันไม่ได้แปลว่าสนับสนุน
อืม
เวลาที่ เขาไปทำเขาไม่ได้ร่วมมือแต่เขารายงาน
อืม
จะบอกว่าการรายงานข่าวอันนั้นเนี่ยมันเป็นใช่ไหมฮะ มันเป็นการช่วยกระจายข่าว ช่วย อะไรอ่ะ ช่วยเหลือผู้กระทำความผิดให้แบบโด่งดังอะไรเงี้ย
ช่วย PR
ช่วย PR
อ่า
ก็หยกก็ไลฟ์อยู่
อืม
หยกก็ไลฟ์สดอยู่ไม่ต้องมีก็ได้
อืม
โลกปัจจุบันเขาไม่ต้องไปก็ได้จริงๆมันก็มีใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าเขาก็ไปดูภาพด้านกว้างไม่ให้แบบว่ามันเป็นแบบสิ่งที่หยกสะท้อนออกมาไม่ใช่แค่สิ่งที่หยกสะท้อนออกมาอย่างเดียวเขาก็ดูภาพด้านกว้าง
อืม
ใช่ไหมเขาก็ดูว่าภาพด้านกว้างมันมีอะไรมีอะไรใช่ไหม
ครับ
แล้วมันก็เกิดเรื่องกันเพียงแต่ว่าก็คือตอนนั้นนะ มันมีการเอาตัวหยกไปโดยที่จริงๆแล้วมัน จับเดี๋ยวนะคือเหมือนกับว่าเขายัง มีอะไรอ่ะ มีนัดที่จะไปพบตำรวจอยู่นะ
อืม
มีนัดไปพบตำรวจหลังจากนั้นอีกหลายวัน
ครับ
แต่ตำรวจจับไปเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือ ผิดไปเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
แจ้งข้อหาเลยอะไรต่างๆแล้วแบบว่าทั้งที่เขากำลังจะไปพบตำรวจตำรวจก็เอาข้อหานั้นมาแล้วก็คุมตัวหยกไปเลย
ครับ
ใช่อันนั้นคือผมว่าถ้าตำรวจจะมาอ้างว่าถกเถียงกันคือตรงนั้นใช่
อืมอืม
คือกระบวนการของตำรวจมันเต็มไปด้วยการละเมิดสิทธิ์อันเนี้ยใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีปัญหากระทบกระทั่งกับคนที่ไปทำหน้าที่ด้านอื่นที่อยู่ ในม็อบในอะไรต่างๆหรือในการเคลื่อนไหวหรือในการทำอะไรแต่ละเรื่องใช่ไหมว่า
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยมันก็
อ่า
คุณก็ไปตั้งข้อหาเขาซึ่งอันนี้ไม่ใช่อ่ะผมคิดว่า
อ่า
วงการสื่อและวงการแบบไม่ใช่วงการสื่อขอโทษที ไม่ใช่วงการสื่อ <laughs> วงการวิชาการหรือว่าวงการอะไรต่างๆเขาก็ถึงแบบ
อ่าอ่า
ตั้งคำถามกันเยอะมากใช่ไหมว่าทั้งกับตำรวจและทั้งองค์กรสื่อ
ครับ
เนี่ยแล้วก็เห็นเด็ก จุฬาใช่ป่ะนิเทศจุฬาบอกว่าโตมาจะไม่ทำข่าว
อืม
PR
เออ ใช่คือพี่ถึกจะบอกว่าคือแม้ว่าเขาจะไปทำข่าวก็จริงหน้าที่หลักคือการนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงแต่ว่าถ้าถึงจังหวะนั้นเนี่ยถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในจังหวะนั้นเนี่ย นักข่าวเองก็มีโอกาสหรือมีสิทธิ์ที่จะเข้าไป เจรจาหรือเป็นตัวกลาง ประมาณนั้นซึ่งก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม
ผมว่าเป็นเรื่องปกติถ้ามีคุณไปทำข่าวแล้วคล้ายๆกับว่า ตำรวจใช้กำลังกับ เด็กผู้หญิงอะไรเงี้ย
เออ
เฮ้ย สื่อมันก็ต้องเข้าไปคัดค้านเหมือนกันนะ
อ่า
คือไม่ได้ไปขัดขวางต่อสู้ขัดขวางแต่บอกแต่ก็เตือนได้ว่าคุณไม่ควรทำอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ไหม คุณถ่ายรูปอยู่อะแล้วก็บอกเนี่ยผมถ่ายรูปอยู่อะ
อืม
มันทำได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือ
อืม
นักข่าวก็สามารถที่จะปกป้องสิทธิ์ด้วยการรายงานข่าวรายงานข้อเท็จจริงมีภาพมีกล้องมี คลิปมีอะไรต่างๆนี่ใช่ไหมฮะอันนั้นคือสิ่งที่มันเป็นการปกป้องสิทธิมนุษยชนอยู่แล้ว
ครับ
ปกป้องสิทธิของประชาชนที่แบบว่าจะถูกตำรวจจับจะถูกอะไรแบบนี้มันมีอยู่แล้ว
ครับทีนี้โอเคแหละพอเราเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราเห็น feedback เราเห็นการออกมาเคลื่อนไหว ของหลายหน่วยงานอย่าง จุฬาเองใช่ไหมอย่างที่พี่ถึกบอกเมื่อกี้นิสิตจุฬาเองเขาก็ออกมาเคลื่อนไหว นะครับวันนี้ก็มีการรวมตัวกันนิสิตนิเทศศาสตร์คณาจารย์ต่างๆก็มารวมตัวกันใส่ชุดดำนะชูป้ายนะเสรีภาพสื่อเท่ากับเสรีภาพประชาชนทำข่าวควรอิสระคือนักข่าวให้ประชาชนรัฐยุติธรรม อยากเป็นนักข่าวไม่อยากเป็นข่าวอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งบรรดา ผู้แทนนิสิตนะครับของนิติ คณะนิเทศศาสตร์จุฬาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยมันไม่เป็นธรรมเรื่องนี้การจับกุมนักข่าวมันไม่เป็นธรรม นะฮะ เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นในประเทศในระบอบประชาธิปไตยที่มีควรมีสิทธิเสรีภาพในการรับรู้ข่าวสารบ้านเมืองไม่ใช่ใครทำข่าวจะต้องถูกจับ นะ การทำข่าวไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นอาชญากร นะแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการรวบรวมรายชื่อนะครับให้มีการลงรายชื่อกัน นะเพื่อที่จะเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชนด้วยเพื่อลบล้างความผิดให้กับผู้ชุมนุมทุกคนตั้งแต่ 19 กันยายน 49 นะครับก็เป็นการรณรงค์ไปด้วยในเวลาเดียวกันวันนี้เขาก็ยืนกันเป็นเวลา 11 นาที 2 วินาทีก่อนที่จะยุติกิจกรรมก็เป็น
แล้ว
อีกภาพหนึ่งนะ ฮะ คือนอกจาก
ตำรวจทำไมต้องเข้าไปในจุฬาเขาก็เซลกันอยู่
อะไรฮะ
<laughs> เขาก็เซลอยู่ตำรวจทำไมต้องเข้าไปในจุฬา
ตำรวจ ใช่แต่วันเนี้ย ตำรวจเข้าไปสแกนเลยนะ เขาก็บอกว่าจริงๆเขาก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่เข้าไปทำอะไรใช่ไหมฮะนอกจากบรรดา นิสิตแล้วนะครับวันนี้อาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์จุฬาก็โพสต์ Facebook ฮะมีแถลงการณ์ด้วย นะครับบอกว่ากลุ่มนักวิชาการด้านสื่อมวลชนและภาคประชาชนเนี่ยนะครับรู้สึกกังวลอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับผู้สื่อข่าวไม่ใช่คู่ขัดแย้งของเหตุการณ์ และจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยึดหลักการสื่อข่าวเพื่อสันติภาพคำนึงถึงการเสนอข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาครอบคลุมเป็นธรรมและถูกต้องเพื่อให้ประชาชนมีข้อมูลเพียงพออันนำไปสู่การหาทางออกเพื่อคลี่คลายขัดแย้งได้การปฏิบัติหน้าที่รายงานข่าวจึงต้องเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบตามหลักวิชาชีพสื่อไม่สมควรถูกจับกุมและเรียกร้องให้ปล่อยตัวนะครับ นี่เป็นแถลงการของอาจารย์ด้วยทีนี้ผมเห็นพี่ถึกโพสใน Facebook เรื่องของ สมาคมสื่อ สมาคมนักข่าวเลย ใช่ไหม
เขาทำไมต้องไปเตือน ต้นสังกัด ให้ดูแลเรื่องจริยธรรมเรื่องความอะไรมัน
ฮะ
คือ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าเขาเป็นนักข่าวภาคประชาชนใช่ไหมแล้วก็เราก็รู้ว่าประชาไทเนี่ยทำอย่างนี้มาตั้งจะ20 ปีแล้วมั้ง
อืม
ตั้งแต่ก่อตั้งก็คือเป็น ข่าวที่เขาไปทำข่าวเรื่องตั้งแต่สมัยไม่มีความขัดแย้งการเมืองมันก็ทำข่าวเรื่อง ประชาชนภาคประชาชนที่เขาเดือดร้อนเรื่องเหมืองเรื่องอะไรต่างๆอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืม
เรื่องต่างๆในพื้นที่ต่างๆที่มันมีปัญหาขัดแย้งเรื่องกับรัฐเรื่องอะไรเขาก็ทำข่าวพวกนี้มาตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่าเนี่ยมันก็จะมีลักษณะการที่ก็ไปทำข่าวเดียวก็ไปทำข่าวอะไรต่างๆที่มันเหมือนกับว่า เป็นกลุ่มคนที่มันมีปัญหากับอำนาจรัฐ อันนี้คือ
อืม
ก็ไม่ได้ทำข่าว PR
อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วแล้วผมสงสัยว่าไอ้ห้อยท้ายมาเนี่ยเขาห้อยมาทำไม
ครับ อ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังก่อน
อ่านดิ
สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาแถลงการนะครับหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยหลายคนก็บอกเฮ้ยทำไมสมาคมช้าจัง ทำไมไม่ออกสุดท้ายเนี่ยออกเมื่อเย็นนะครับคือเขาบอกว่าสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเนี่ยติดตามเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดประสานงานกับสำนักข่าวประชาไทต้นสังกัดของนักข่าวดังกล่าวเพื่อยืนยันความชัดเจนว่าเป็นการปฏิบัติข่าวจริงตามที่บรรณาธิการต้นสังกัดได้รับรองให้ไปปฏิบัติหน้าที่ ขอแสดงความกังวลถึงการตั้งข้อกล่าวหาว่าร่วมสนับสนุนการกระทำความผิดในคดีอาญาจะเป็นการบั่นทอนต่อสิทธิเสรีภาพในการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนเพราะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเข้าไปทำหน้าที่รายงานข่าวทั้งในเหตุการณ์ที่เป็นเชิงบวกและเชิงลบต่อสังคมแต่ประเด็นมันอยู่4บรรทัดสุดท้ายอย่างที่พี่ถึกตั้งคำถาม แถลงการเนี่ย4บรรทัดสุดท้ายบอกว่าสุดท้ายขอเรียกร้องให้บรรณาธิการและต้นสังกัดกำกับดูแลผู้ปฏิบัติงานข่าวทำงานอยู่ในกรอบจริยธรรมแห่งวิชาชีพกฎหมายยึดหลักการทำงานของสื่อมวลชนนำเสนอข้อมูลข่าวสารเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนำเสนอข่าวสารด้วยข้อมูลที่เป็นเท็จจริงที่ถูกต้องรอบด้านเพื่อเป็นความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
คือ
อ่ะเนี่ย4บรรทัดสุดท้าย
มันเหมือนจะไม่ได้ผิดอะไร
อ่ะ
แต่มาแถมทำไม ในจังหวะที่คนเขาเรียกร้องว่าเฮ้ยนี่คือ ตำรวจทำเกินกว่าเหตุนะอย่างเงี้ย
อ่า
ในการที่ไปตั้งข้อหาสื่อมวลชนนะ
ฮะ
แล้วแถมตรงนี้มาทำไมเรากับว่า ต้นสังกัดไม่ได้ควบคุมจริยธรรมอะไรงั้นเหรอ
เหมือนเขาไปทำผิดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วจะต้นสังกัดไม่รับรู้
เหมือนกับเขาไปทำผิดอ่ะ
เออ
คือออกมาทำไมอะแถลงการเนี้ยผมงง
อืม
<laughs> คือออกมานี่เหมือนแบบ
คือตอนแรก มาโอเคใช่ไหมแรกๆอ่ะ
ตอนแรกๆดูฟังดูดีแต่ตอนท้ายโผล่มาทำไมอ่ะ
อ่า
คือเหมือนกับอะไรนะเป็นประโยชน์ต่อสังคมอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เฮ้ยคนที่มันตอบคล้ายๆกับว่าหรือว่าอะไรต้อง เขาเชื่อฟังกฎหมายเคารพอะไรเงี้ยคนที่มันแบบ ต่อต้านกับอำนาจรัฐอะไรต่างๆเนี่ยนะ
อืม
ตั้งแต่สมัยอดีตก็บอกแล้วประชาไทเขาก็ทำอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังมันก็มีสื่ออิสระเพิ่มมากขึ้นเพราะมันโลกยุคออนไลน์ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
คือเขาก็ทำเรื่องที่มันแบบอาจจะสวนทางกับทัศนะกับอำนาจรัฐกับอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมแล้วก็ไอ้สิ่งที่แบบว่า
ครับ
เป็นกฎหมายเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีคนเห็นต่างมีคนเห็นแย้งเต็มไปหมดมันก็เลยมีการทำสื่อแบบนี้ขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมมันก็เลยมีการทำสื่อของเสียงข้างน้อยขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไปบอกว่ามันไม่ใช่สื่อรูทีนแบบที่ สำนักข่าวอะไรอะ ที่สื่อกระแสหลักทำกันในอดีตอะนะ
อืม ครับ อา
มันไม่ใช่สื่อรูทีนอะ
คือเป็นสื่อในการตั้งคำถามใช่ไหมครับไม่ใช่สื่อ PR
คือสื่อฝั่งคนที่คัดค้านหรือประท้วงรัฐอะ
อา
พูดชัดๆมันมีสื่อฝั่งที่เขาทำหน้าที่สื่อในฝั่งที่คัดค้าน ในฝั่งที่รายงานข่าวของกลุ่มคนที่คัดค้านและประท้วงรัฐ
ครับ
ตั้งแต่พวกพีมูฟตั้งแต่อะไรแบบเนี้ยสมัชชาคนจนอะไรต่างๆพวกเนี้ย
อืม
ใช่ไหมเขาก็ทำกันมาอย่างนี้ตลอดซึ่งอันเนี้ยมันไม่เหมือนกับสื่อกระแสหลักสื่อกระแสหลักก็ไปทำเนียบไปสภา เนี่ยแล้วก็ไป
อืม
จ่อปากอะไรเงี้ยไม้จ่อปาก
ครับ
รัฐมนตรีสส
อืม
อะไรเงี้ย หรือถ้าเป็นข่าวตำรวจก็ คล้ายๆกับว่า อยู่ประจำ สำนักงานตำรวจบ้าง
เดี๋ยวผบตรมาแถลง
เดี๋ยวผบ.ตร.มาแถลงหรืออยู่ตามตะเวนเฮ้ยรอ
อา
เดี๋ยวมี
เออ
จับใหญ่อะไรเงี้ย
ครับ ตามคดี
ตามพวกนี้แล้วก็เขียนข่าวอะไรต่างๆนี่ก็คือแบบตำรวจก็ฝาก เชียร์พี่หน่อยนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่จะได้แบบเขียนให้ดีๆพี่จะได้คืบหน้าก้าวหน้า
เฮ้ยมีใช่ไหมเนี่ย
มีเป็นมาทุกยุคทุกสมัย
เหรอ แหมไม่เคยได้ยินเลย
<laughs> อย่างเงี้ยใช่ส่วน งั้นข่าวร้องเรียนตำรวจไปไหน
อา
นู่นสายไหมต้องรอดกันจอมพลังอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
เออ
มันก็เป็นอย่างเงี้ย
อืมๆแต่สุดท้ายคือ 4บรรทัดสุดท้ายที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อย
มันไม่โอเค
อา
มันไม่ควรเติมเข้ามา ใช่ไหมคือเหมือนกับไปแบบเหมือนกับว่าให้คุณก็ผิดอะไร
อืม
พูดสั้นๆอ่ะคือ
อืม
คุณก็ทำไม่เหมาะอะไรเงี้ยทำนองนี้ไม่ได้ผิด
อืม อืม
คุณก็ควรจะระวังตัว
ครับ เออควรดูแลคนของคุณอย่างเงี้ยไหมเขาฝากถึงกองบรรณาธิการใช่ไหมล่ะ
พูดจริงๆว่าจริงๆนี้ปัจจุบันเนี่ย องค์กรสื่อเนี่ยมันจะตายแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่ามันเหมือนกับว่า สื่อในโลกออนไลน์มันกินไปหมดละ
ครับ
อย่างเราอย่างสื่อหลักเราอะไรต่างๆก็เหนื่อยมันก็ดิ้นกันอยู่แต่ว่าหมายถึงว่า ถ้าทำข่าวมีคุณภาพมันก็มีลักษณะนี้คือข่าวมีคุณภาพมันไม่มีคนคลิกเบตเยอะหรอก
อืม
แต่มันรักษาหลัก อะไรไว้ได้ว่าตกลงคือ คนยังมีความเชื่อถือ
ครับ
แต่ถ้าข่าวว่าประเภทแบบวูบวาบอะไรแบบเนี้ย
อา
สื่อออนไลน์เนี่ยเอาไปกินหมดแล้ว
เขาเร็วกว่า ครับแต่ทีนี้พี่ถึกวันนี้นายกพูดเองนะครับวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินบอกว่ารัฐบาลเนี่ยให้ความแฟร์มาก รัฐบาลให้ความแฟร์กับเรื่องสิทธิเสรีภาพสื่อเลยสังเกตที่อยู่กับผมมา 5-6 เดือนเนี่ยมีอะไรผมก็ตอบตลอดให้เกียรติซึ่งกันและกันก็เชื่อว่ารัฐบาลนี้กับรัฐมนตรีทุกท่านให้ความสำคัญให้เกียรติกันและกัน ส่วนเรื่องนักข่าวคนนี้จะไปทำผิดอะไรหรือเปล่าก็ถือเป็นเรื่องฝ่ายความมั่นคงสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดูแลไปนะครับและแน่นอนถ้าจะให้ผมสั่งการก็สั่งการให้ไม่มีการกลั่นแกล้งอย่างแน่นอน ว่าไปตามตัวบทกฎหมายยืนยันว่าทุกคนพิสูจน์ได้สิทธิเสรีภาพสื่อพิสูจน์ได้ นายกยืนยันแบบนั้น
เป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคง แล้วใครคุมความมั่นคง ไม่ใช่นายกใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
<laughs>
ถามมาก็ไปต่องงเลย
คือการตอบว่าเจ้าหน้าที่ทำไปเนี่ยมัน เหมือนกับตัวเองไม่ได้มีส่วนที่จะต้องไปเขาคือผมไม่ได้เรียกร้องสูงหรอกเข้าใจคุณเศรษฐาอยู่แต่ผมคิดว่า คุณเศรษฐาตอบผิดประเด็นตรงนี้หนึ่งว่าคือเหมือนกับ เป็นเรื่องของทหารตำรวจที่ผมเกี่ยวข้องไม่ได้อะไรเงี้ย
เขาดำเนินการกันเอง
มัน คือมี ในอำนาจของคุณเศรษฐาเนี่ยมันสามารถที่จะเรียกดูใช่ไหมฮะเรียกดูแล้วก็คล้ายๆกับว่าขอดูขอทบทวนแสดงความเห็นได้แต่ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตำรวจใช่ป่ะเขาก็มีด้านหนึ่งแต่ว่าการท้วงติงอะไรมันทำได้
ครับ
ถึงแม้ว่าจะบอกว่า เข้าไปก้าวก่ายอะไรมากไม่ได้แต่มันก็มีการท้วงติงได้เพราะมันเป็นนโยบายของรัฐบาลถ้าคุณต้องรักษาสิทธิเสรีภาพใช่ไหม เรื่องของเสรีภาพสื่อเสรีภาพสื่อมันไม่ใช่ว่าต้องมายืนตอบกัน ตอบกันดีๆอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ได้โยน ถือว่าไม่ได้โยนเปลือกกล้วยใส่หัวก็พอใจแล้วงั้นแหละ
คุ้นมาก <laughs>
คือคุณเศรษฐาเนี่ย ก็ต้องแบบระวังในการวางท่าทีใช่ไหมระวังในการวางท่าทีประชาชนรู้ว่าบางเรื่องเนี่ยคุณเศรษฐาทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
พรรคเพื่อไทยเราก็จะรู้ว่าบางเรื่องก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ท่าทีเนี่ยมันต้องระวัง
อืม อืม
แล้วท่าทีมันไปอะไรอ่ะนี่คือข้ามมาอย่างเรื่องตะวันเงี้ย
อืม
พูดทำไมว่ามีคนอยู่เบื้องหลังมีคนอะไรต่างๆเนี่ยใช่ป่ะ
อืม
มีขบวนการอะไรแบบนี้ คือ เราย้อนไปปี53เลย
ครับ
คนเสื้อแดงก็ถูกหาว่าเนี่ยคือ อันนั้นทักษิณจ้างมาเลยทักษิณปั่นหัวทักษิณอะไรนั่นเลย โอ้นี่เสื้อแดงนี่มันซ้ายหัน ขวาหัน
อ่า
ทำอะไรเนี่ยเหมือนกับคุณต้องแบบ
อืมอืม
จำได้ป่ะล่ะ คนรุ่นใหม่เนี่ย คือมันก็เหมือนกันคือทุกคนเนี่ยเขาก็มีความเป็นอิสระของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคนเสื้อแดงเขาก็มีกลุ่มอิสระมีอะไรต่างๆตั้งเยอะแยะ
อืม
ใช่ไหม มีคนที่เขาไม่ฟังใครก็เยอะแยะไป
ครับ
นึกถึงโกตีดิ
อืม
ไม่ได้ว่าเขานะแต่หมายถึงว่าโกตีเขาก็เป็นคนที่ห้าวในแบบของเขาอะไรเงี้ย เขาก็น่าชื่นชมด้านหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่า มันจะมีกลุ่มหลายๆอย่างหลายๆกลุ่มที่ เหมือนกันอ่ะ
อืม
ไม่ใครไปคุมเขาได้หรอก
อืม
เขาไม่อิสระ คนรุ่นใหม่มันยิ่งมีอิสระเข้าไปอีก มันโตมากับโลกยุคออนไลน์
ครับ
ความมีอิสระของเขาเนี่ยมันไม่ได้บอกว่า คุณสามารถที่จะไป สั่งซ้ายหันขวาหันได้ สั่งเลิกก็ไม่ได้สั่งหยุดก็ไม่ได้
อืม
สั่งให้ทำนู่นทำนี่ไม่มีทางหรอก
อืม
การมาอ้างแบบนี้เนี่ยคือข้ออ้างอันนี้เนี่ยมันมาจากฝ่ายที่เรียกว่า ปลุกความเกลียดชังตั้งข้อกล่าวหา แล้วคุณเศรษฐาไปพูดตามทำไมพี่อ้วนไปพูดตามทำไม
อืม ไม่มีคนอยู่เบื้องหลังใช่ไหมอืม
คุณก็รู้ คุณก็คนเคยเคลื่อนไหวกันมาทั้งหมดมันก็รู้ถ้าเคยผ่านประวัติศาสตร์เสื้อแดงก็รู้ ม็อบ63 64ก็รู้นี่ผมยังขำๆนะ มันมีช่วงหนึ่งก่อนเลือกตั้งจำได้ไหม <laughs> ที่มีคนบอกว่า ฝั่งก้าวไกล แหลมมาบอกว่า ทำนองพูดทำนองว่า เรียกว่ากองเชียร์ฝั่งก็บอกว่าเพื่อไทยไม่เคยช่วยม็อบเลยมีแต่ก้าวไกลเนี่ย จำได้ปะ
อืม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 
แล้วก็ <laughs> ฝั่งเพื่อไทยต้องออกมา
โตอ่า
แกนนำม็อบต้องช่วยกันออกมาเรียงหน้าบอกช่วยครับช่วยช่วย
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ